โอ้ พี่ใหญ่ขึ้นมาครับ หินคุกซิ่งหรือเปล่า ลำนี้ 360 ครับ ฝนนี่กำลังจะตกครับ โอ้ มีทรงครับ มีทรง โอ้ ตีเปล่าครับ ตีเปล่านี่เสียงก็ลั่นครับ ตรงนี้นี่ชันมากครับ ชอบลื่นด้วยครับ ตรงนี้ ตรงจุดที่รถผ่านไปเมื่อกี้ครับ อุ้ย สับส่งครับ สับส่งนี่เสียงก็หายครับ <laughs> เพราะว่าเป็นเนินต่ออยู่เนาะ โค้งร้อยศพวังสะพุงครับ ฝนนี่ไล่ตกมาแล้วครับ อากาศกำลังดีครับ อากาศ ฝนตกเป็นรุ้งเลยครับ ตรงนี้ โค้งตรงนี้นี่ขยายใหม่ครับ ขยายทางใหม่เนาะ ให้มันกว้างขึ้น แต่เดิมนี่จะเป็นตรงเส้นแดงครับ นี่เนาะ เส้นแดง ทางเดิมก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนทางใหม่นี่ก็ด้านซ้ายครับ ขยายออกอีกเนาะ ดีครับ ผมว่าของเดิมมันแคบเกินครับ อันตราย อันนี้ก็กว้างขึ้น การเลี้ยวก็จะง่ายขึ้นครับ ตรงนี้ โค้งร้อยศพวังสะพุงครับ